สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวเก่าอีกเหมือนเคยนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าก็จะรีวิวไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาเนาะซึ่งในวันนี้ก็เป็นคิวของตัวละครที่ผมพูดได้เลยว่าน่าจะ nuke แรงเป็นอันดับต้นๆของเกมนะครับผมก็คือตัวของ Fallen Angel หรือว่า Angel Devil จาก Chainsaw Man เนาะซึ่งผมก็ไม่เคยดูนะครับผมว่ามันเป็นตัวละครที่โผล่มา จำได้ว่ามันโผล่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยปะ ถึงผมจะไม่เคยดูแต่เหมือนผมเหมือนเคยจำได้ว่าในซีซั่นหนึ่งมันเคยออกมาหรือเปล่า ผมแบบไม่เคยดูจริงๆจังๆแต่เหมือนแบบเคยดูผ่านๆอยู่ตัวของ Chainsaw Man แล้วเหมือนจำเป็นตัวนี้ได้อยู่ไอ Angel Devil เนี่ย เหมือนเคยจำได้ว่ามันตัวละครของฝั่งคุณมากิมะหรือเปล่าวะผมถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่แบบเคยดูก็มาพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมโอ เคนะผมมาเข้าเรื่องของเกมกันเราดีกว่านะครับผมตัวของ Angel Devil หรือว่า Fallen Angel เนี่ยเป็นตัวละครจากหอคอยซีซั่นไหนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วปัจจุบันมีเหรียญให้แลกเนาะซึ่งเป็นตัวละครที่บอกเลยว่า nuke แรงมากๆแต่ว่ามันอิงตามเลือดบ้านของเราแล้วผมก็เหมือนกับคุณมากิมะง่ายๆเลยครับผมเนี่ย เหมือนกับ skill ของคุณมากิมะที่ nuke ตามเลือดบ้านเนี่ยเหมือนกันครับผมเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบ ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ35คูณพลังโจมตีบวกกับ30% ของเลือดศัตรูนะครับผมใส่ศัตรูทุกตัวแล้วก็สังเวยเลือดบ้าน 100M นะครับต้องการ damage 500M ซึ่งมันก็แรงแหละแต่มันก็ยังไม่แรงเท่านี่จากความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมมันก็ยังไม่แรงเท่า Fallen Angel Fallen Angel ยังคงแบบ nuke ได้ ต้องบอกเลยว่ามหาแรงอะแรงมากๆอะ ยิ่งเลือดบ้านของเราเยอะเท่าไหร่อะมันยิ่งแรงเท่านั้นนะผมเอาง่ายๆเลยนะฮะสำหรับตัวของ Fallen Angel แต่ก็เสียดายผมโดนแบนในหอเรียบร้อยสำหรับ skill นี้ก็คงไม่แปลกใจอะโอ้โหโคตรแรงอะแรงแบบ กล้าพูดได้เลยว่าอันดับต้นๆของเกมจริงผมไม่รู้ว่าจะแรงที่สุดในเกมเลยหรือเปล่านะฮะ แบบในบรรดา skill nuke อะนะแต่ไม่ดิน่าจะแพ้พวก Death Note พวกคีระเนาะเอาเป็นว่าอันดับต้นๆเหมือนกันเหมือนเดิมแล้วกันจะไม่เอาแบบเยอะที่สุดแล้วกันนะครับผม stat เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับผมแค่พกไปกับตัวที่มีเลือดเพิ่มเลือดบ้านเยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ skill ได้เต็มที่แล้วฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้นี่ครับผม stat แค่เลเวล70นะแล้วก็ ตัวของ status แค่นี้เองแล้วก็ buff เป็น Berserk เอาไว้ทำไอ้เขาเรียกว่าอะไรเอาทำตอนฟาร์มเลเวลไอ้เก็บ damage เฉยๆครับผมโอเคเนาะร่างแรกเป็นร่างที่ไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวของ ไอ้ตัวของ Fallen Angel อย่างไรผมร่างแรกมีแค่นี้ Evo เสร็จปุ๊บก็มี skill ติดตัวเป็น Manual Skill ผมชื่อว่า Divine Creation เนาะโอเคผมก็มี Passive Justice นะฮะซึ่งก็ทำ damage แรงขึ้นใส่ศัตรูที่ติดสถานะนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะวางได้ตัวเดียวแล้วก็ damage เริ่มต้น 12,000 ระยะ 51 แล้วก็คุณการโจมตี 6 วินาที ค่าวาง 1,700 นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปคู่กับตัวของซีดนะฮะเพื่อที่จะไปปั๊มเลือดบ้านแล้วก็ใช้ skill ให้ดูเนาะโอเคผมไปที่ Create Warp Resource Mode Training Field กด Normal ก็พอนะผมไม่ต้องกดเยอะนะฮะเปลืองอาหาร เพราะว่าอันนี้เราต้องแบบให้ตัวละครมันตีเนาะถ้าเกิดเอาอาหารไปแล้วเดี๋ยวลำบากลำบนชีวิตอีก <laughs> ถ้ามันนั่งคอยกด auto อาหารแล้วก็เดี๋ยวอาหารหมดมีปัญหาแย่เลยนะครับผมโอเคนะฮะมา นี่ครับผมตัวของ Angel Devil ใช่ไหมผมเข้าวาง1,760นะครับผมวางเริ่มต้นมาเป็น ตัวแบบตี ground นะครับผมรูปแบบการโจมตีเป็นลาย AOE ไม่ได้กว้างนะครับซึ่งเราจะไม่บ่นแล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เก่าเนาะระยะขนาดนี้ก็คือโอเคแล้วแหละนะฮะ damage เริ่มต้น 35,000นะครับผมอันนี้เป็นแบบ buff Berserk เนาะแล้วก็ระยะ 52 ตราการโจมตี 6 วินาทีนะครับผมการโจมตีเป็น ground นะฮะ ต่อไปนะครับผม ที่อัปเกรด 4 นะครับผมการโจมตีเปลี่ยนเป็น Circle AOE แต่ยังคงเป็น ground อยู่เหมือนเดิมนะครับ damage กลายเป็น 203,000 ระยะ 67 cooldown การโจมตี 6 วินาทีนะครับ โอเคต่อไปนะครับผมอัปเกรด 7 การโจมตีเปลี่ยนเป็น Circle AOE นะครับผมแล้วก็ การโจมตีเปลี่ยนเป็น Heal คือตีได้ทั้ง Air แล้วก็ตีได้ทั้ง ground นะผม การโจมตี Circle วงก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับดูสิแบบนี้ damage 708,000นะผมระยะ 87 cooldown การโจมตี 7 วินาทีนะครับผม ต่อไปนะฮะ พออัปเกรดถึง 8ปุ๊บจะมี skill กดขึ้นมาแล้วนะครับผมอัปเกรด 9อัปเกรด 10 แล้วก็ข้อสุดท้ายใช้เงินประมาณแสนกว่า ซึ่งไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ขี้โกงนะทุกคนดูนะครับผมถ้าสมมติว่าเราจะเอามาแค่เป็นสายกด skill ครับผมแค่ 3,000 4,000 5,000 7,000 8,000 9,000 แล้วก็ 10,000 แค่นี้เลยครับผมเอาถึงแค่นี้ก็พอแล้วก็รอปั๊มเลือดบ้านเพื่อใช้ skill ก็พอเลยไม่น่าหรอมันถึงโดนแบนเพราะว่าไอ้ skill เนี่ยผม skill นี่เลย1,000 เยียเนี่ยที่มันแรงแบบแรง มากๆนะครับโอเค อ่ะ ไม่มีแล้วนะผมที่อัปเกรด10นะครับ damage กลายเป็น 2.21M นะครับแล้วก็ระยะ 116เวลาการโจมตี 7 วินาทีนะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาดู skill ครับผม skill แรก 10 เยียนะครับ10 เยียจะทำการ buff พลังโจมตีตัวเองนะครับผมคูณ 4 เป็นเวลา 50 วินาที แต่ว่า มีเงื่อนไขก็คือจะสังเวยเลือดบ้าน 10% นะครับผมนี่แหละ แล้วก็ต่อไปครับผม skill ผมจะเอา1,000 เยียไว้สุดท้ายนะ skill ต่อไปผมคือ Recovery Angel นะครับ skill นี้จะทำการคูณเลือดบ้าน เรียกว่าอะไรอะ multiply ก็คือทำการเพิ่มเลือดบ้านคูณ3อะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรากดใช้ skill นี้ตอนเลือดบ้านไม่เต็มเนี่ยมันจะทำการฮิวเลือดบ้านให้เต็มแทนนะครับผมแทนที่จะเป็นการคูณนะ เผื่อคนงงจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมอย่างเช่นสมมติว่าเราใช้ skill แรก 10 เยียนะครับผมปึ้งเข้าไปไหมผมเลือดบ้านของเรามันหายไป 10% ใช่ไหมเหลือแสนส่วน110,000พอเรากด skill สุดท้ายเนี่ย Recovery Angel เนี่ยปุ๊บเห็นไหมครับผมมันจะเป็นการฮิวบ้านแทน แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ skill นี้ตอนเลือดบ้านเต็มนะผมมันจะเป็นการคูณเลือดบ้านให้เป็นคูณ3นะเห็นไหมครับผมจาก 100,000 กลายเป็น 300,000 เพราะฉะนั้น skill นี้เนี่ยเราต้องเอาไว้กดใช้ตอนที่เลือดบ้านของเราเต็มนะครับผมไม่งั้นก็คือมันจะเป็นการฮิวเลือดบ้านเนาะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นตัวละคร meta ฟาร์ม damage นะครับผมเพราะว่าไอ้ skill นี่แหละไอ้ skill Full เลือดบ้านหรือว่าเพิ่มเลือดบ้านคูณ3นี่แหละเพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบเมื่อก่อนเราเล่นแบบ ปล่อยให้มอนแบบเข้าบ้านเรื่อยๆจนแบบเลือดบ้านใกล้หมดใช่ไหมเราก็กด skill นี้ Recovery Angel ไปปึ้ง มันก็จะทำการ full มาให้เต็มสมมติแบบตอนนั้นเรา stack เลือดบ้านมาที่ประมาณ 3-4 ทีแล้วอย่างเงี้ยสมมตินะหรือว่าแบบหลัก 50-60 B อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวละครสมัยเก่าเนาะก็กด skill นี้ไปปึ้งครับผมมันจะทำให้เลือดบ้านมันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวของ ตัว Fallen Angel ต่อไป skill พันเยียตรงนี้แหละครับผมที่เป็นทีเด็ดของเรานะครับ skill ตัวของพันเยียเนี่ยจะทำการทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวครับผมเท่ากับเลือดบ้านคูณ 25นี่นะผมทุกคนฟังไม่ผิดฮะเท่ากับเลือดบ้านคูณ 25 แล้วก็ทำการ reset max base HP เหลือ 1 นะครับผมแล้วก็ทำการติดสถานะ aging decline นะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ aging decline มันคืออะไรเพราะฉะนั้นใครที่รู้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะครับผม แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเงื่อนไขก็คือจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีเลือดบ้านขั้นต่ำ 3B ขึ้นไปนะครับ ในอดีตเนี่ยมันก็คงแบบ สบายสบายไม่ใช่สบายในอดีตก็คงแบบยากนิดนึงเพราะว่าในสมัยก่อนตัวละครเพิ่มเลือดบ้านมันไม่ค่อยมีครับผมมันมีแค่ตัวของตัวนี้น่าจะมาตั้งแต่สมัยป้าอุโนฮานะแล้วปะน่าจะตั้งแต่สมัยคุรุมิยังไม่เข้าตั้งแต่ผมยังไม่เล่น map นี้อ่ะก็มีตัวนี้เข้ามาแล้ว ส่วนปัจจุบันน่ะเหรอโอ้โหนี่เลยครับผมมีตัวนี้มาตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ามันกลายเป็น skill ที่ขี้โกงขนาดไหนในปัจจุบันนะผมสำหรับตัวของพันเยียนะครับอ่ะงั้นอย่างแรกผมจะขอทำการปั๊มเลือดบ้านด้วย seed ก่อนนะครับผม ปึ๊บนะฮะโอเคแล้วก็วางไอโนโคจิไปเพื่อให้ damage มันมากขึ้นนะผมจะได้แบบปั๊มไวๆเนาะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เซนคู่มา ปึ้งนะครับผมหลังจากนั้นก็วางคิรัวไปนะฮะ แล้วก็กด power with ปึ้งไปจบนะครับผมอ่ะ 59M ก็โอเคอยู่ ต่อไปก็เล่นอันชิลบอสเยอะๆมาครับผม ปึ๊บเอามาปั๊มเลือดบ้านก่อนนะ แล้วก็ set speed ไปสัก100นะครับอ่ะ ปึ้งสปาบอสมาจึ๊บนี่ผมให้มันตีเลือดบ้านไปนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็กด Atomic Rain Atomic Radar ไป Atomic อะไรไปผมกดให้หมดเพื่อให้มันปั๊มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปั๊มเลือดไวๆนะผมอ่ะปั๊มสปามาเยอะๆปึ้ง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 สักประมาณ10 20 ตัวแล้วกันอ่ะ Rain Radar แล้วก็ Atomic กดไปครับผม ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็อ่ะ แล้วก็กด all rank เลยดีไหมก็ rank ไปเลยครับผมป้าง โอเค60 ทีก็โอเค พอดีละสำหรับการเอามารีวิวครับผม นี้เราก็เรา reset global cooldown ได้ไหมปึ้งเนี่ยครับผมอ่ะกดต่อครับผมกลายเป็น7อ่ะ 7.23 Q เอาใหม่ครับผม <laughs> อยากให้ดูว่าผมว่ามันแรงจริงๆนะฮะโอเคอ่ะ มีมากกว่า Q ไหม ปึ้งอ่ะ104 QI นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็เพิ่มเลือดบ้านไป เอา <laughs> ติดบั๊ก อันนี้โอ้โหเพิ่มเลือดบ้านจนติด bug ครับผมพอเรากดเพิ่มเลือดบ้านปุ๊บแพ้ โอเคโอเคไม่เอาละไม่เอาละเวอร์เกินเวอร์เกิน โอ้โหเลือดบ้านเยอะจนแพ้ครับผมกด skill บ้านแตก สงสัยเกมมันจะ crash ครับผมยังดีนะที่มันยังเป็นแบบ bug ให้บ้านแพ้นะผมไม่ได้แบบ bug เกมค้างหรืออะไรไม่งั้นนี่คือซวยเลยครับผม เอาเป็นว่าไม่ต้อง boost เพิ่มแล้วเอาเป็นเราเอาแค่4ตัวพอแล้วกันครับผม MCM อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอาใหม่เอาใหม่นะ ขออภัยผมขออภัยฮะ ใครไปคิดว่ามันจะเป็นการเพิ่มเลือดบ้านแล้วบ้านแตกอะ เอาแบบไม่เวอร์แล้วกันนะผมเนาะเอาแบบพอดีพอดีแล้วกันเราก็ติดเวอร์เกินก็อยากจะให้ดูไง เดี๋ยวซื้อว่าโคดาก่อนนะผมโอเวอร์บิทไปปึ้ง อ่ะ 59M เหมือนเดิมอ่ะ spawn มา ปึ้งแล้วก็ set speed ไปสัก100ครับผมปึ้ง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 อ่ะ สัก20ตัวเหมือนเดิมครับผมเราจะไม่เวอร์แล้วรอบนี้ Atomic Rain Atomic Radar แล้วก็แอม Atomic ปึ้งกดออแรงไปเรื่อยๆก็พอละออแรงไปป้าง54ที แล้วก็บล็อกดาวเอาสักประมาณอ่ะ 6.58 คิวแล้วกัน Recovery ปึ้งโอเคอ่ะไม่แย่เกินไปครับผมนี่เราก็ kill unit ของเราเองแล้วก็ kill enemy ด้วยประมาณนี้ครับผมอ่ะ นี้นะครับ เราลองมาดู skill ของ Fallen Angel ก่อนนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิด เราใช้ตอนเลือดไม่เต็มเนี่ยมันจะทำให้นี่ครับผมปึ้งสมมติเราใช้เลือดตอนเลือดไม่เต็มปุ๊บ อ้าวใช้ skill นี้ไม่ได้ด้วยทำไมอะ bug เหรอ เลือดบ้านเยอะเกินก็ bug โอเคอ่ะอย่างนั้นกด skill นี้ได้อยู่ครับผมเอาเป็นว่ากด skill นี้ปุ๊บมันจะเห็นไหมผมจากเมื่อกี้6 Q ใช่ไหมกลายเป็น19 Q เพราะเอา6คูณ3อ่ะ เอา6จุดกว่าๆคูณ3เข้าไปก็กลายเป็น 19.76 Q นะผมทีนี้ skill นี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันจะเอาเลือดบ้านคูณ25 ใช่ไหมผมเดี๋ยวผมจะอัญเชิญบอสมานี้บอสมีเลือด 9.99 QI นะครับผม มันจะเห็นภาพไหมเอาไปสักประมาณ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านแล้วกันอ่ะ spawn ปึ้ง 9.99B นะครับผมอ่ะสมมติว่ามันบอสเลือดประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราลองมากด skill พันเยียดูนะผมปึ้งเห็นไหมฮะ เมื่อกี้บอส 999.9B อะไรไม่รู้ปุ๊บหายไปเลยครับผมเพราะว่า เลือดบ้านของเรามันเป็นหลัก Q ใช่ไหมพอมาเอาไปคูณ25 อีกจาก 19 จุดกว่า Q ก็กลายเป็นเอา 19คูณ25 ไปนะครับผม damage เท่าไหร่ไม่รู้อะนั่นแหละแล้วทำใส่ศัตรูทุกตัวใน map ครับผมเราก็จะทำการเซตเลือดบ้านเหลือแค่1และติดสถานะไอ aging decline เข้าไปซึ่งอย่างที่บอกไปว่าผมไม่รู้ว่าไอสถานะ aging decline เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับผม นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ nuke แรงเป็นอันดับต้นๆของเกมได้เลยนะครับเพราะว่านี่แหละยิ่งเลือดบ้านเยอะเท่าไหร่มันยิ่งทำได้แรงขนาดนั้นถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนมันก็คงแบบโอ้โหกว่าจะปั๊มเลือดบ้านได้กว่าจะทำ damage ได้ขนาดนี้มันคงเวอร์แต่พอปัจจุบันมันมีตัวของซีดเข้ามาเอาซีดมาปั๊มเลือดบ้านเอาหวังลี่มาปั๊มเลือดบ้านแล้วกด nuke ด้วยตัวของ Fallen Angel ไปนี่บอกเลยครับผมดูดิ ประมาณนี้นะครับผมโอเคเนาะก็ใครที่แบบอยากหาตัว nuke สนุกสนุกไว้เล่นก็แนะนำเลยผมสำหรับตัวของ Fallen Angel แต่ว่าใช้ในหอไม่ได้นะเพราะโดนแบนไปเรียบร้อยผมสำหรับ skill พันเยียแต่ว่า skill คูณเลือดบ้านยังใช้ได้อยู่นะครับ เอ้ยผมก็เพิ่งมาเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครยังอยากจะทำทีมเอาแบบเพิ่มเลือดบ้านให้มอนชนบ้านแตกก็อาจจะยังพอทำได้นะ คิดว่านะครับผม แต่เสียเวลาเรามีตัวละครที่ตีบอสได้อยู่แล้ว เราจะทำไปทำไมเถอะนั่นแหละเปลืองช่องด้วยโอเคครับผมเนาะแต่ว่าใครที่อยากจะลองแบบสร้างทีมไปเฮฮาเฮฮาก็ได้ผมใช้ประมาณ ซีดคู่กับเนี่ยใช้ซีดคู่กับไอตัวนี้ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะเปลืองช่องตัวละครเข้าไปอีกนะครับผมก็นะตามนั้นเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผม ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับ ขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม